โรงเรียนบ้านหนองปาดฟาน ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีเนื้อที่ แปด ไร่ สาม งาน มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการที่ส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพียงหนึ่งหมู่บ้านเท่านั้นคือหมู่สอง บ้านหนองปาดฟาน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน โรงเรียนบ้านหนองปาดฟานได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพการจัดการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ที่ประกอบด้วยบุคลากรจากภายในโรงเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ เป้าประสงค์การจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง รวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพภายในและภายนอกของสถานศึกษา ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพภายใน จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา สภาพภายนอก ด้านโอกาสและอุปสรรคของสถานศึกษา โดยใช้การวิเคราะห์ SWOT Analysis Matrix และกำหนดทิศทางการจัดการศึกษา โดยกำหนดเป้าหมายที่โรงเรียนต้องการดำเนินการจัดการศึกษา เป็นผลลัพธ์ระดับสูงที่โรงเรียนต้องการที่จะบรรลุ ซึ่งบุคลากรร่วมกันจัดตั้งปณิธาน ปรารถนาที่จะพัฒนาสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จ องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ถึงแม้ว่าในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองปาดฟานจะไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียน แต่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ที่มาบริหารดูแลโรงเรียน ก็มีภาวะผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สื่อสาร สร้างความตระหนัก และพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ส่งเสริมให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองปาดฟาน มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทของคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วม โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ที่สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และบรรลุตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ สนับสนุนผู้รับผิดชอบโครงการ และกิจกรรมดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศงานอย่างสม่ำเสมอ ตามปฏิทินวิชาการ ครูผู้รับผิดชอบ รายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ในการปรับปรุง พัฒนางาน พัฒนาบุคลากร และให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านหนองปาดฟาน มีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน ออกแบบและสร้างเครื่องมือในการประเมินคุณภาพภายในที่ครอบคลุมทุกมาตรฐาน และจัดทำคู่มือ การประเมินมาตรฐานการจัดการศึกษาเพื่อการประเมินคุณภาพภายใน ปฏิบัติตามปฏิทินประกันคุณภาพภายใน มีการประเมินตนเอง สรุปและจัดทำรายงานประจำปี ผลการประเมินมีความเที่ยงตรงตรวจสอบได้โดยสะท้อนคุณภาพของผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารการศึกษาที่ชัดเจน มีการตรวจสอบปรับปรุงคุณภาพของรายงาน และนำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา นำข้อมูลสารสนเทศจากการประเมิน ศึกษาแนวทางวิธีการปฏิบัติงานที่ดี เพื่อปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองปาดฟานมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนด้านวิชาการ เป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ครูจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารการคิดคำนวณที่เหมาะสมตามระดับชั้น รวมทั้งมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ของผู้เรียนมีพัฒนาการสูงกว่าระดับชาติทุกปี ผู้เรียนมีความรู้ทักษะเจตคติที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ มีสุขภาพทางร่างกายและสังคมมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ครูมีความชำนาญ มีทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารและบุคลากรทุกคนมีภาวะผู้นำ สามารถบริหารจัดการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ครูและบุคลากร เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง โดยผู้บริหารได้สร้างบรรยากาศ จัดโอกาสและกระตุ้นให้ครูผู้สอนได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ บูรณาการการทำงานกับการเรียนรู้เข้าด้วยกัน จุดประกายการทำงานของผู้สอนให้มีความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ การระดมศักยภาพความเป็นเลิศของครูผู้สอนทุกคน เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการทำงาน สร้างบรรยากาศด้านวิชาการในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับปรุง พัฒนากระบวนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการดำเนินงานทั้งหมด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความชื่นชม และเป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครองและชุมชน จากที่ผ่านมามีจำนวนนักเรียนเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี จากผลการทำงานตามระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาได้รับความร่วมมือ และสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายหน่วยงานราชการและชุมชน ในด้านการจัดการศึกษา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมเป็นเครือข่ายพัฒนาวิชาการ ตลอดจนสามารถจัดการศึกษาให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและชุมชนได้อย่างเหมาะสม และมีคุณภาพที่คาดหวัง โรงเรียนบ้านหนองปัดฟานจึงได้รับการยอมรับจากชุมชนว่า เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ อีกทั้งการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เกิดผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ทำให้โรงเรียนบ้านหนองปัดฟาน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติและเป็นที่ยอมรับและศรัทธาเชื่อมั่น ขอขอบพระคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โรงเรียนได้ดำเนินงานสำเร็จ และบรรลุตามเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา ขอบคุณครับ